อ่าสวัสดีครับหลังจากที่เราซ่อมเสร็จนะครับ ก็ โหลดสินค้าได้ทันทีนะครับ ตัวนี้เป็นเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ การโหลดสินค้าเข้าตู้แล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเราซ่อมเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ไปนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนั้นเราเปลี่ยนหน้านะครับ เปิดเครื่อง ทำความเย็น
คันเขาเอาเข้านี่เขาสิบ่ปิดให้เขาก่อนบ่
เรียบร้อยแล้ว อ่าตอนนี้โหลดสามารถโหลดเครื่องเข้าได้นะครับ อันนี้เป็นคลังอาหารของบริษัทภูเบียไมนิ่งนะครับ เลี้ยงพนักงานประมาณ สองพัน คนนะครับ ด้านนี้ก็ตู้แช่ ตู้แช่หมดครับ ฝั่งนี้ เรากำลังทำการ พี เอ็ม อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ตู้แช่นะครับ กำลังการทำการ พี เอ็ม ซ่อมบำรุงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ โอเคครับผมถ่ายให้ดูคร่าวๆ ดูแลคอมเพรสเซอร์ระบบ อ่า reefer ของ Carrier นะครับ ตอนนี้อยู่สปป.ลาวครับผม